ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมต้อนรับสู่เกมนะครับกับ minecraft เอาชีวิตรอด ใน EP ที่ 2 กันนะครับผม ดูดิ EP 2 เรา ผมไปเล่นเพิ่มมา ผมทำคอกวัวและคอกแกะไว้ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมจะกะว่า จะไปลงเหมืองสักหน่อย ต้องการเหล็ก มีไว้แล้ว นิดหน่อยแล้วแหละ ไหนวะนี่ไง โอเคก็เก็บของ พวกนี้ก่อนแล้วกัน ไม่จำเป็นเท่าไหร่ แล้วก็อาหารก็มีอยู่เยอะ แล้วก็ มีข้าวที่ผม ไปปล้น วิลเลเจอร์มา ทั้งข้าวทั้งนี่แหละ ได้47อัน ครับหมดเลยดีไหมวะ เฮ้ยเหลือไว้ผสมพันธุ์วัวและแกะ25อันพอ โอเค เริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยว เอาเหล็กมาไหมวะไม่ได้เอามา ครับ โล่ ผมชอบโล่ จะครับโล่ไว้สักหน่อย ครับโล่ไว้เฮ้ยพอดีเลย โอเค ตรงนี้แหละ มีถ้ำอยู่นี่ โอเคแวะขุดฐานตรงนี้ ผมเจอแร่เขียวๆนี่ด้วยนะนี่ไง คือแบบ มีบางครั้งที่แบบเล่นทั้งเกมจริงๆนะไม่เจอเลยอะ แร่มรกตเนี่ย แม่งโคตรหายากอะบอกเลย ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมถึงมานั่งจัดของใหม่ ตายครับผมเมื่อกี้ โอ้ ซอมบี้เยอะเกิน โอ้ได้ยินเสียง Enderman ด้วย ได้ยินเสียง Enderman อย่าไปมองหน้ามัน เจอมรกตอีกแล้ว ขาไม่พอด้วยว่ะ ครับของครับ รู้สึกว่าโล่กระเด็นไปไหนแล้ว โล่หาย อุ้ยซอมบี้ อุ๊ยซอมบี้ซอมบี้อุ๊ย ธนู อ้าว ขับเข้ามาได้ โอ้ย เฮ้ยมันยิงกัน เดี๋ยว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  เกินไปแล้ว โอ้ยเกือบแล้ว จะถึงไหมเนี่ย โอเค ลงไปลึกกว่านี้อีก สักหน่อยดีกว่า ไม่มาแล้ววันนี้มีแค่เหล็กแค่นั้นโอ้หาไม่ได้โอ้ creeper โอเคลงไปอีก เฮ้ย เยอะจริงนะเนี่ย กด โอเคลงไปอีกลงมาแล้วเป็นทางตันวะ ทำไงวะ มีเหล็กแค่นี้ลงมาตั้งลึก แค่นี้ จริงเหรอโอ้โห ลึกไหมเนี่ย โอ้โหโคตรลึกเลยโคตรลึกเลย ไปทางอื่น โอ้ทางอื่นดีกว่า ฐานค่อยมาขุดทีหลังแล้วก็ มรกต ทำเจอง่ายอย่างวะ โอ้โหเมื่อก่อนเล่นเจอโคตรยาก เฮ้ยไปที่อื่นดีกว่าที่นี่ไม่ลงแหละ อะไรวะเนี่ยสาสำรวจไว้ แต่ว่าถึงจะบอกว่าสำรวจนะแค่มามองๆดูเฉย ไม่ได้ลงมา อะไรมากมาย เฮ้ยมันยังมีที่อื่นอีก โอเค ลงไปโอ้ทางนี้ เมื่อกี้ไปผิดทาง โอ้ อะไรเนี่ย ตายแน่ ลงไปตายแน่ อ้าวมาบล็อกมาได้ โอเค ค่อยๆลงไปทางนี้ โอเค ตอนที่ลงไปคงไม่ตายหรอกมั้ง อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยยิงไม่โดน อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้สมอูหวา ตายครับผม เดี๋ยวผมกลับไปเอาของเดิม โอเค เฮ้ยนอนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวของหายรีบลงไปดีกว่า กว่าจะลงมาได้ ใช้เวลาอยู่ เยอะพอสมควร ฐานนี้เยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ว่า ค่อยขุดเอาทีหลัง ไม่ขุดตอนนี้ เก็บไว้ก่อน เพราะปกติก็เผาไม้เอาอยู่แล้ว โอเคสิ่งที่เราต้องการวันนี้มีแค่เหล็ก ส่วนเพชรเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวลงไปลึกกว่านี้ดีกว่า ลงฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนู้นมันตันแล้วมันเป็นบ่อน้ำ เฮ้ยทองใช่ไหมนะ ขุดทองหน่อยดีกว่า โอ้เหล็ก อุ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ใช่ใช่ไหม โอ้โห ชัดเจนแจ่มจันเมืองพิจิตรเลยมึงเอ้ย โอ้โห จะเสี่ยงไปดีไหมเนี่ย เอ้าทำไม ยิ่งขึ้นยิ่ง เฮ้ย ตกใจด้วยมีซอมบี้ เสียงขุดนี่ยัง งั้นก็ไปที่อื่นดีกว่า ตรงนี้มันยังไงไม่รู้เลยอันตรายมาก ดีนะตอนเดินมาไม่เจอมอน เก็บไปแล้ว โอ้โห โอ้ สุดท้ายก็ได้ขุดอยู่แถวนี้จนได้ หาทางลงไม่ได้ป่ะ ตอนแรกกะจะย่องไปแต่มอนมันเยอะเกินนะ มันไม่รู้นะว่าเสียงของมอนมันจะทำให้เกิดหรือเปล่า ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า เมื่อกี้เจอแม่มดแถวๆนี้ ไปไหนแล้ว ลงทางนี้ก็ได้ปะ ทำไมไม่อุดน้ำปะ เฮ้ยเดี๋ยวทอง เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็กเฮ้ย อ้าว เฮ้ย แม่มด รีบขุดรีบไปดีกว่า โอ้ เฮ้ย เหล็กเหล็ก โอ้ เดี๋ยว มันเป็นทางอ้อมมาเลยเนี่ย หรือว่าไม่ใช่คนละที่กัน โอ้โหมาตั้งลึก มาทางตัน อ้าว งั้นก็เฮ้ย ขึ้นที่เดิมดีกว่าเดี๋ยว ต้องฝ่า monster เข้าไป ที่เดิมแล้วก็ ไปที่ Warden โอเคหรือว่าจะไปทางนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวขอขึ้นไปหาที่ลง เพิ่มดีกว่า ตอนลงมาไม่เจอเพชรนะตอนขึ้นมาเจอเพชรพอดีเลยว่ะ ไม่รู้ว่ามีกี่ก้อน โอ้ย2 เมตร เรียบร้อย ไม่น่าเชื่อจะเจอเพชรเฉยเลย ตอนลงมาไม่เจอตอนขึ้นเจอ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปเลยดีกว่าไว้เอาเพชรแค่นี้แหละ โอเคมาที่เดิม ที่เดิมที่แบบเป็นคลองน้ำนั่นแหละโอ้อะไรนะ โอเค โอเค เฮ้ย เพชร ปุ๊บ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 มีมอนไหมไม่มี เสียงฟ้าผ่า ตกใจหมดเลย โอ้โหเสียงโคตรดัง โอ้ตกใจหมด โอเคนั้นก็ขุดเพชรก่อน โอเคนี่แหละ อีก2 เมตรเป็น4 เมตรแล้ว น้ำมาจากไหน อดเลย โอเค ก็ตะลุยไปเรื่อยๆดีกว่า เฮ้ย เอาลาพีสไปด้วย เดี๋ยว จะร่วงไหมเนี่ย โห ลึกด้วย เฮ้ย เฮ้ย creeper โอ้ มึงมีประเด็นกับกูหลายทีแล้วนะ creeper เฮ้ย เกือบแล้ว ก่อนลงไปเดี๋ยวขอดูข้างบนนี้ก่อนดีกว่า เผื่อมีเพชรอีก โอ้ ไอ้ยา นี่มันฉากในหนังแฟนซีชัดๆ ดูยังไงก็ใช่ โอ้โห มันฉากในหนังแฟนซีชัดๆ แล้วมันน่ากลัวจังวะ ดูดิ โอ้โห minecraft มึงว่า creeper ขึ้นมาอีกนะ ไม่ได้นะไอตัวเนี้ย โห ประมาทไม่ได้เลย โอเค งั้นขอจบคลิปไปโดยเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ โอเค บาย ไว้เจอกันคลิปหน้า